ใช้มือไม่ถนัดลื่นจัง มีพละกำลังแบบไหน
เหมือนคล้ายๆเนื้อเลยนะเนี่ย
อ๋อเหมือน เมี่ยง
One, two, three, come on! หอยเชลล์ยั่วๆจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ตันหยงและ
ลุงหนุ่ยครับผม
จากช่อง NY สายเกา หยอกๆนะคะ วันนี้เราก็จะมากินเมนูหอยนะคะ วันนี้เราไปตลาด
หอย หอยนางรม วี เอส หอยเชลล์ วันนี้ไปตลาดทะเลมานะครับ
ตลาดทะเล
อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เอง
ตลาดทะเลเยอะนะเนาะเกาหลี มีทะเล ล้อมรอบเยอะ
สดๆนะครับ แล้วก็เอามานึ่งเอง อันนี้สดๆมากเลย
โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เราก็
ลุย
น้ำลายไหลแล้วเรามากินกันเลยจ้า น้ำจิ้มเราก็เด็ดๆเลยนะคะ
เอาจะจะใช้ไหมเอาเอานี่ก็ตัว
น้ำตันหยงปั่น เสียดายนะคะ อยู่เกาหลีไม่มีผักกระถินนะคะ
นี่นะครับ
อันนี้ใหญ่มาก
เท่าฝ่ามือเลยนะครับ ดู ฝ่ามือลุงหนุ่ยนะครับ
ใหญ่มากโอ้ย
เอา ตกแล้วเห็นไหม
ใหญ่มากนะคะ ดู เปลือกมัน เท่าเกือบเท่าหน้าหยงเลยนะ
ช้อนไม่มีแหละ ต้องกลับอันนี้สักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอา มีการหักของพี่ไป นี่นะครับ คำใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวเขาทำบ้าง
เราต้อง เอา จับมือแบบนี้เลยเนาะ
นี่นะคะใส่นี่
อื้อหือใหญ่มาก
แล้วก็ น้ำจิ้มราดเลยจ้า แบบนี้นะคะ ยั่วๆจ้า กัดเลยบอก
อืม
ใหญ่มากเลย <laughs> เข้าปากได้ไหมเนี่ย อืม
ของตัวเองต้องสองคำอ่ะ คนปากเล็ก มันจะมีความแบบว่า หวานอ่ะ หอยเชลล์อ่ะ กินของสุกก่อน เดี๋ยวค่อยมา จัดด้วย เขาว่า อันนี้นี่ สดๆนะครับผม เขาแกะไว้ อืม
มันเหมือนอืม อะไรอ่ะ เอ็นบอก เอ็นหมูบอก
เนื้อ
ดู
เอ็นเนื้อ
อร่อยมากเลยเด้อ
มันมีตัวสดๆอยู่นะครับ ขี้เกียจเอามาแกะเองมันแกะยาก เจ็บมือหมด เดี๋ยวก่อน ขนาดนี้ก็ยังแกะยากเลย กว่ามันจะออก นี่ ตัวใหญ่ๆนะครับ หอยนางรม ดู ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม
อืม
จุ่ม โซย
กินผักใส่ด้วย อืม
สุดยอดพละกำลังวังชาท่านชายนะครับผม หอยนางรมนะครับผม จัดไป
ท่านหญิงก็เหมือนกัน
เนาะ มีพละกำลังแบบไหน ด่าผัวสิ
หอยนางรม
ดึงแขนเสื้อหน่อย เดี๋ยวพี่ขอตักก่อน อืม ใส่คำใหญ่ๆ
เป็นจุ่มหรือตักใส่
จุ่ม
อุ้ยเกือบหล่น
พี่จุ่ม อยู่บ้านเรานี่โคตรแพงนะครับเนี่ย หอยเชลล์เนี่ย ใช้มือไม่ถนัดลื่นจัง
อืม
ต้องตะเกียบนะครับ
อร่อยค่ะ เสียดายไม่มีผักกระถินเนาะ ฟิน
เอามือแทะออกเอาแบบเนี้ย เพราะว่ามันมันแน่นมาก
แน่นเนาะ
มันสดไง ถ้าเรานึ่งหน่อยนึงมันก็จะ ไม่อร่อย แต่มันก็จะหวานๆนะ ถ้าเรานึ่ง เดี๋ยวพี่แทะให้
ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า อร่อยนะคะ มันสด
ทุกปีเอามาแทะเองนะครับ แต่ว่า ได้กินอยู่ครับ แต่ว่านิ้วนี่ นิ้วมือนี่ เปลือกมันบาดหมดแล้วครับ ได้แผล น้ำจิ้มก็แซ่บได้ใจนะครับผม
ต้องแกะให้เขาแล้วค่ะ
ใช่ พี่แกะไว้ให้
ยั่วๆจ้า
นางลม
เปลือก
มันหวานมากเลย
อร่อยมาก หวาน
เนี่ยอันเนี้ยตัวใหญ่ ยกให้
ใหญ่มากไม่ดี
อืมกินได้สองคำแบ่งเอากัน
สามคำพอนะโย
ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะเลี่ยน
เผ็ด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  เราจะตักน้ำจิ้มใส่นะคะ ราดลงไปเลยจ้า ตักน้ำจิ้มเหรอคะ
จิ้มจุ่ม
กินกับผักนะ
กัดกินเปลือกไปด้วย ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่ามันอร่อยจริงๆ ลองกินดูเปลือกมัน อยากส่งกลับบ้านเนาะ
นอนหรือเปล่า
อืม นอน ตัวเองก็เอาช้อนแบ่งครึ่งอย่างนี้เหรอ
เผ็ดเผ็ด <laughs> ใครทำจิ้มปะ เผ็ดแท้ ลื่นเนาะหอยอันนี้นะ
ไง
หอยนางรม
เอามันสดไง มันยังอุ้มน้ำอยู่ไง ถ้าเรานึ่งมันก็จะหลุดง่ายไง กินสดๆแบบนี้แหละแซ่บ อันนี้คืออะไร ฮะ นี่นะ มันคืออีหยัง
กระเทียม
สองกิโล ซื้อมาสองกิโลได้กี่ตัว สิบหกตัว
มันหนักกับฟ้า
น่าจะใช่ แบ่งครึ่งดีกว่า เต็มปากเต็มคำ เดี๋ยว จะสำลักอีก
เคี้ยวยาก
ไม่ยากหรอก แต่ว่ามัน กลัวมันจะติดคอ
มันไม่ได้เหนียวนะคะ แต่ว่า มันคำใหญ่ ปากเราเล็กแล้วมันเคี้ยว ยาก
นี่ ใส่ไปสองคำ
โชว์กล้องดิ
เอาต้องเอาผักนี่ใส่ด้วยดิ
ใกล้ๆ จ้ะ
เต็มมือเต็มกำ
ยั่วๆยังขอเอาชิ้นเล็กๆ ยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า
น้ำจิ้มเผ็ดถึงใจ อู้
ใช้มือจับเลยนะคะ
ลื่น
มือเราสะอาด อืม
เดี๋ยวเราจะเอาหอยเชลล์ห่อผักนะครับผม
หืม
อะไร
หอยอะไรนะ
ไม่แมลงภู่ โอ้ หอมเหมือน เมี่ยง
เคี้ยวอย่างเดียวเลยไม่ได้พูด <laughs> คำมันใหญ่กว่าจะเคี้ยวเสร็จ
ตอนแรกคิดว่าสองอย่างนี้แป๊บเดียวก็จะกินหมดละ แต่พอกินไปแล้วเนี่ย
ใช่ เหมือนสีน้อยๆนะ
แน่นละ
ตอนแรกเหมือนสีน้อยมากเลย <laughs> จะอิ่มไหม
ตอนแรก เห็น นึ่งหอยออกมาแล้วนะครับว่า โอ้ แค่นี้เองจะพอกินเหรอ แต่พอกินเข้าไปแล้ว อิ่มแล้วครับตอนนี้
แน่นท้อง
อาจจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผม ไม่ไหวละ จุก
เดี๋ยวเราจะตักน้ำจิ้มใส่ตรงนี้
ใหญ่ๆ
เราตักน้ำจิ้มใส่ในถ้วยนี้นะคะ แล้วเราก็จะจิ้มจิ้มจิ้มกิน
อันนี้คือเป็นรุ่นที่จะประมาณ big size สุดในตลาดแล้วเนาะ
ใหญ่สุด
เป็นไซส์ที่ใหญ่สุดในตลาดแล้วครับ
อืม
อื้อหือ จะบอกคำเดียวว่า มาซิตา
อืม ตรงขาวๆมันเนี่ย
หวาน
หวานอร่อยมาก ดูเนื้อ เป็นเซนเป็นเซนเลยนะคะ หรือเส้น <laughs>
นี่แหละ อร่อยตรงนี้แหละ
เอาตรงขาวๆนี่แหละ นี่ตรงนี้มันจะเป็นเส้นๆ เหมือนคล้ายๆเนื้อเลยนะนะเนี่ย
อืม
มันสวยมากเลยเหมือนตัดเอามาไว้เลยเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวจิ้มละ
เหลือสามตัว
มันหวานมากเลยนะคะ อืม
สอง แต่ดูอันนี้ <coughs> ตรงกลางนี่ละมุนมากเลยนะ
อืม
มันเป็นผมติดไม่ใช่เลยนะ เป็นอะไร ไม่ใช่
รอยมัน สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้
ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ